สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ่งให้ด้วยนะ
อ้าวนักเรียนทำงานกันเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
นักเรียนฟังคุณครูนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทัศนศึกษากัน นักเรียนต้องตื่นกันเช้าๆนะจ๊ะ
ค่ะ เย้พรุ่งนี้จะได้ไปทัศนศึกษาแล้วเรานั่งด้วยกันนะ เอ๋พรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวแล้ว
นี่ดู ตามไม่จอเลยก็เหรอ
วีว่าดีใจไหมพรุ่งนี้เราจะได้ไปทัศนศึกษาแล้ว
จะไปทะเล
เย้
ทะเล
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำพรุ่งนี้เธอต้องตื่นแต่เช้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอมาไม่ทันแล้วฉันจะนั่งกับใครเข้าใจไหม พรุ่งนี้ต้องเธอต้องตื่นเร็วๆนะ
ไม่เราจะตื่นสาย
เอาแล้วเธอจะนั่งกับใครอ่ะนาฬิกาปลุกปุ๊บเธอต้องรีบตื่นเลยนะ โอเค วันนี้เราต้องไปเช้านี่ วันนี้เราจะได้ไปทัศนศึกษา เย้แหวนนั้นดีกว่าเดี๋ยวจะไปสาย
นี่ลูกๆ พรุ่งนี้วันหยุด ตื่นเช้าๆกันนะ จะได้ตื่นมาทำอะไรกันบ้าง ทำบุญตักบาตรอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ยทำไมครูยังไม่มาเนี่ยวันนี้เราเสร็จเร็วทำงานเสร็จนี่เรามาเล่นเราเนาะ อ่ะ
ไม่
อ่ะ
เด็กๆ เดี๋ยววันนี้จะเรียนอังกฤษกันนะจ๊ะ ใครไม่ได้เอาหนังสือมาบ้าง
หนูค่ะ
อ้าว ไม่ได้เอาหนังสือมาก็ดูกับเพื่อนข้างๆนะ ปาวายหยิบหนังสือให้เพื่อนดูด้วย
ค่ะ มาวีว่า มาเราดูด้วยกันเออเลโก้เก็บก่อนเรียนได้แล้ว
วีว่าหยุดเล่นได้แล้วนะ ตอนนี้มาวิชาเรียนไม่ใช่วิชาเล่น เดี๋ยวโดนหักคะแนนเลยนี่
ขอเอาเก็บไว้ก่อนค่ะ
อือหือ นิทาน pop-up ของวีว่านี่มันแบบน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย โอ้โห แบบภาพดูมีมิติมาก
พี่ว่าอ่านอะไรเหรอ
อ่านนิทานอยู่
นี่อ่านเก็บ ว่าดูด้วย วิปลาสลา
อุ้ยวีว่าพี่อ่านอยู่
ว้าย
โอ้ยพี่อ่านอยู่นะ อืมพี่อ่านอยู่ก็พี่จะอ่านตัวหนังสือ
ก็แบ่งคนอื่นบ้างสิ
ไม่
แม่คะพี่เอาไว้ไม่แจกหนังสือมีว่าเลย
ทำอะไรกันจ๊ะเด็กๆ ทำไมถึงไม่แบ่งคนอื่นดูด้วยล่ะ จะแย่งกันทำไมแค่หนังสือแบ่งปันกันอ่านได้
อืมพี่มาอ่าน
หยุดเดี๋ยวนี้
ค่ะแม่ เฮ้ย ร้อนจริงๆเลยไปซื้อไอติมดีกว่าเฮ้ยอากาศร้อนมาก
อ้าวนักเรียน กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเก็บขยะด้วยนะจ๊ะ เราจะได้ขึ้นห้องไปเรียนกัน
โอ้โอ้ยกำลังร้อนๆจะไปซื้อไอติมมากินซะหน่อยเฮ้ยครูดันมาใช้ให้เก็บขยะอีกโอ้ยเซ็งจุงเบะเฮ้ยเก็บขยะดีกว่า ฮะเสือเปล่า
อ้าววิสวยเลยขี้เหร่
ต้องใส่หนวดด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนวดก่อน หนวดหนวด นี่อันนี้มีเขา อ๋อ
ลูกๆ ช่วยกันเก็บกวาดบ้านหน่อยสิจ๊ะ บ้านรกไปหมดแล้วเนี่ย หนูทำไมเล่นรกอย่างนี้ล่ะวีว่า
ได้ค่ะแม่
วาวาช่วยน้องเก็บข้าวของด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะกลับมาดูใหม่นะ เก็บให้เรียบร้อยล่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อน
ค่ะ วีว่าวีว่าไปเก็บของเล่นสิ
ไม่ว่าไม่อยากเก็บบ้ามันเยอะ
ทำไมอ่ะก็วีว่าลือเล่นเองไม่ใช่หรอ
ก็มาช่วยเก็บไปว่าหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาวีว่าก็เก็บเองดิวีว่าเล่นเองอ่ะเดี๋ยวแม่ตีนะ
ก็พี่เอาไว้นะโทรศัพท์ได้เลยอ่ะแต่เมื่อกี้แม่บอกว่าให้พี่เอาไว้ช่วยเก็บนะ
ไม่เอาวีว่าเก็บเอง
นายว่าเล่นโทรศัพท์กับพี่เอาวากว่ามาอ่ะอ่ะ
ยังไม่เก็บของใช่ไหม แม่นึกไว้แล้ว ว่ายังไงก็ไม่เก็บกันแน่นอน เจอดีแน่รอบนี้
วายลบแล้วเว้ย มา
รีบไปของเล่นแล้วเลย
ได้เล่นนะ เก็บพอได้อยู่แก
ไวเลยนะให้ไวเลย
นี่เธอจะงอนไหมหนาอืมว่าแต่พรุ่งนี้เธอไปเที่ยวไหนหรอไปเที่ยวทะเลปะ
เรียกป๊าป๊า
ฉันไปเที่ยวทะเลด้วยแหละ
แม่ ถ้าป๊าป๊า
ฉันได้ไปนอนลงแหละแล้วก็ได้ไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ได้เล่นสระว่ายน้ำด้วยฮ่าฮ่า
เล่
นี่ตกลงพรุ่งนี้เธอไปเที่ยวไหนอะ
เที่ยวป๊าป๊า
เธอนี่แต่แต่พูดแต่ไปเที่ยวป๊าป๊าไปเที่ยวป๊าป๊านี่ฉันไม่เข้าใจคำนี้ของเธอเลยมันคืออะไรอะ นักเรียนเตรียมนักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
คาบนี้ว่างนะจ๊ะเด็กๆคุณครูจะให้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเตรียมสอบเพราะก็ใกล้จะสอบแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะสอบแล้วแล้วก็วีว่าอย่าเล่นวาวาแล้วก็อย่าคุยกันด้วยนะจ๊ะแล้วอีกสักพักคุณครูจะเดินมาดู
โอ้ยไม่ว่าหนังสืออะไรมาบ้างว่าไม่อยากอ่านเลย ก็อยากเล่นมากกว่า นี่ว่าหยิบหนังสือมาอ่านดิเดี๋ยวครูมาตรวจครูก็ว่าหรอกเร็วๆหนังสือว่าใช่ไหมอ่ะอ่านเลย เร็วๆเดี๋ยวครูมา อ่ะ
อ้าวเป็นไงกันบ้างเด็กๆอ่านหนังสือถึงไหนแล้ว
อ่านได้หลายหน้าแล้วค่ะ
วีว่าได้อ่านบ้างหรือเปล่า อย่ามัวแต่เล่นนะนี่เอานมมากินในชั่วโมงเรียนเลยเหรอ
เย้สวยจัง พี่วาวาเล่นอะไรคะดู YouTube เหรอ
ใช่
ดูช่องอะไรใช่วอชิจะทันหรือเปล่า
ใช่
สนุกนะเวลาสนุกช่องเนี้ยพี่ว่าเล่นต่อดีกว่า
อ้าววาวาวีว่าทำไมยังไม่อ่านหนังสือกันอีกล่ะลูกมัวเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็สอบไม่ได้หรอกรีบเอาหนังสือมาอ่านเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่
ค่ะแม่ ไป
พี่วาวาอ่านหนังสือหรือยัง
ยังวิว่า ยังอะดี
ก็พี่ว่าเล่นสนุกอยู่เลย
พี่วาวาก็เหมือนกัน
แล้วแม่จะไม่ตีเหรอ
ไม่หรอกมั้ง
อ้าวเด็กๆวีว่าวาวานี่มันก็เที่ยงแล้วนะทำไมถึงยังไม่อ่านหนังสือกันอีกล่ะแม่บอกตั้งแต่เช้าแล้วนะ คราวนี้โดนแน่
พี่ว่าไม่ได้เล่นค่ะพี่กำลังอ่านหนังสือค่ะ มีพี่วาเล่นคนเดียว พี่วาพี่ว่าไปแล้วนะเดี๋ยวโดนแม่ตี
โอ้ยโลกมันไม่ ได้ไกลๆตัดตะปู ยิงชุบ
นี่นักเรียนจะช่วยครูถือของไปไว้ที่ห้องไหมเนี่ย
หนูค่ะ
ดีมากน่ารักมาก
จังเลย
เอาไปเดินตามคุณครูมา โอ๊ยหนักจังเลยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนเด็กๆไปไหนกันหมดลูกมาช่วยแม่ถือของเข้าห้องครัวหน่อยมาช่วยกันเอาของไปจัดในห้องครัวเร็ววาวาวีว่า
เสร็จแล้วสมุดพี่วาแม่เรียกไปให้ขนของค่ะ แม่เรียกตั้งนานแล้วนะ
เด็กๆอยู่ไหนกันแม่หนักนะ
ค่ะแม่
ค่ะแม่
พี่วาไปสักทีสิ
แป๊บหนึ่งสิพี่เรียนจะจบแล้วเนี่ย พี่ขออ่านการ์ตูนอีกหน้าหนึ่งนะ
เด็กๆทำไมแม่เรียกไม่ได้ยิน
ค่ะ พี่วาอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะไม่ยอมมาหาแม่เลยค่ะ เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาปูหูพัดตอนค่ะบ๊ายบาย
แอตีน่า วันนี้ท่านพ่อไม่อยู่ เราแอบขึ้นไปบนโลกมนุษย์กันดีกว่า
ได้ด้วยเหรอท่านพี่
ไปได้สิ ถ้าท่านพ่อไม่อยู่ โอ้ทำไมโลกมนุษย์มันช่างสวยงามขนาดนี้